ขอนอมน้อมแด่องค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอนอมน้อมแด่พระธรรมอันปราภูมิพระพาฏได้ตัดไว้ดีแล้วขอมน้อมแด่พระอริยสงฆ์อันเป็นสงสากของพระภูมิพระพาฏผู้ปฏิบัติด e ีปฏิบัติสอบเลาวกาต่อไปอันธามภาพจะได้แสดงภาษาธรรมเทศนา จะเป็นเครื่องสรับสติปัญญาให้แก่พระหาทานทั้งหลายเพื่อจะได้นำไปเป็นขอคิดในการปฏิบัติกิจชีวิตประจำวันเพื่อให้เกิดประโยชน์แกตนน่ตนเองแก่ขบหัวแกเ่เฮือนซานแก่ประเทศศาตสแก่พุทธศาสนาสิบต่อไปตามสมควรแก่โอกาสในเวลาอันจะพึงมีขอให้พระหอทานทั้งหลาย สงสรับฟังธรรมดยความขรุร่วางมือลงเนาะบนอสก็ได้สำหรับโอกาสต่อไปอาตมาภาพจะไต้แสดงธรรมเทศนาในวิธีการทักษาเป่าหมายชีวิตให้มันคงการทักษาเป่าหมายชีวิตให้มันคง 1. พึกตนเป็นคนมีศรัทธาได้แกมีเหตุผลเสื่อในสิ่งที่ควรเสื่อเพราะการเสื่อในทางบุทธศาสนาบุทธองได้ตัดไว้มีอยู่สองประการสองแบบแบบที่หนึ่งการเสื่ออย่างมีเหตุผลประกอบด้วยปัญญาเอ็นววาศรัทธาแบบที่สองการเสื่ออย่างมีเหตุผล ปสัสจาวปัญญาเอื้นวามง่ายสรัทธาคานพื้นฐานสีประการคือเสื่อกรรมเสือวกรรมมีอยู่จริงบ่วว่างเป่าเมื่อเหตุยังแล้วยอมเป็นกรรมคือเป็นความสว่วความดีมีขึ้นในตนเสือในผลของกรรมคือเสือว่าเหตุดียอมได้ดีเหตุสว่วยอมได้สว่ว โดยการเห็ดดีนั่นต้องเห็ดให้ครบองค์ประกอบ3ประการจึงจะได้ดีคือเห็ดให้ถึงดีคือมีปัญญาสามารถเห็ดให้ถึวกวัตถุประสงค์ของการงานนั่นถึงดีคือมีความพยายามที่จะเห็ดเบี่ยงนั่นให้เต็มทีเต็มความสามารถพอดีคือมีสติมีสัมปัสัญญา หมายความว่าการที่เราจะเห็ุเหวีย่ยงการงานนั่นให้มันคงให้นักแน่นสำหรับในทางพุทธศาสนาไมาความว่าเห็ดในคนดีจึงจะสมารถเห็ดให้การงานนั่นมีความสำเร็จมีความสามารถที่จะเกิดผลประโยชน์ได้ อันนี้หมายความว่าป้อมว่างเป้าหมายในทางพุทธศาสนาอีกประการต่อมาคือเส้อวาสัตว์มีกรรมเป็นของตนคือเสื้อวาบุญและบาปอันเป็นผลของกรรมดีและกรรมััวยอมติดตามบุคคลผู้เหตุนั้นตลอดไปเนาะเส้อวาพุทธเจ้ามีจริง เสื่อในพระปัญญาการตัดสูุของพุทธเจ้าทิกตตนนี้เป็นคนมีศีลสำหรับญาโนโยมบวชสวาสิกาถือวศิลหาเป็นพื้นฐานในการที่จะสมาริกลับเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ได้ไมยความว่าเป็นผู้มีศีนคือมันศึกษาหาความหู บ่จะเป็นทางคดีโลกและทางคดีธรรมพึกต้นให้เป็นคนมีจาาค่าคือมีความหมายความว่ามีการเสียสลระการเสียสลระแบ่งออกเป็นสองอย่างคือสทระพั์สิ่งของเป็นฐานเป็นการกําจัดความตนีออกจากจิตจังใจของเขาเนาะ จึงจะเป็นที่หักของคนทั้งหลายสารอารมณ์หมายความว่าอารมณ์ทีโบดีออกเป็นฐานคือสารอารมณ์อากาศพยาบาทเบียดเบียนให้เป็นอภัยทานเหตุห้ยจิตใจของเห่าผองใสเบิกบานเป็นปกติพึกสมนนาธิภาวนาเพื่อ ทำให้จิตใจของเราเกิดสติเกิดปัญญาซึ่งเป็นคอที่สำคัญที่สุดเพราะจะเห็นได้ว่าเหตุที่เหตุให้เป้าหมายชีวิตของคนเราการพึกงสมาธิภาวนาเป็นการฝึกใจโดยงงเหตุให้ใจของเรามีพลังมีความนักแนนเข้มแข็งใน การศักษาเป้าหมายชีวิตไหวได้อย่างสมบูรณ์การพึ่งทางหาประการนี้นิยมเม่เอื่อนว่าสารธรรมซึ่งหมายความว่าธรรมะทีเป็นแกนเป็นแกนสารถ้าผู้ใดมีคุณธรรมทางหาขอนี่สือว่าเป็นคนอาที่มีแกนคนอย่างแท้จริงสามารถต่างตนไว้ด้วยสอบได้ ขออนิสงค์ของการตั้งต้นสอบปุถธองค์ได้ตัดไว้มีอยู่10ประการเนาะคือขอที่หนึ่งเป็นผููสามารถพึ่งตัวเนียงได้สเป็นภูบอ่อประมาทหมายความว่าบ่อประมาทในไหวบ่ประมาทใน,นการ ที่จะทําให้ชีวิตของเขาเกิดความประมาทอันนี้หมายความว่าความประมาทเนาะความประมาทเมื่อนคนตายแล้วดังนั้นเขาบุาคคลประมาทในการใส่ชีวิตข้อที่สเป็นผู้กายเกียมไหวดีแล้วก่อนตายหมายความว่าสิ่งใดที่มันเป็นบุญเป็นกุศลเขาก็สามารถสัางสมไหวด้วยการให้ทานโวจะเป็นการ ศาสิลป์หรือการจเจริญภาวนาอันนี้หมายความว่าเฮาได้การเกียมไว้ดีแล้วในเมือตายไปแล้วเราจะสามารถไปสู่สุขติที่ได้ 4. เป็นภูมมีความสุขความสบายดีในทุกบอลทุกที่ห้าเป็นภูบูชาบรารนาไตอย่างสูงสุดหกเป็นพลเมืองดีของประเทศชาตร์เ็เป็นตัวอย่างที่ดีแก่อนุชน หุ่นหลัง8เป็นผู้ป้องกันภัยในอบายภูมิเก่าเป็นผู้มีแก่นคนสามารถตักตวงผลประโยชน์จากชีวิตอย่างเต็มที่10เป็นผู้ับสมบัติทั้งสามใดโดยง่ายคือมนุษย์สมบัติทิพย์พยาสมบัติและผีวผ่านสมบัติอันนี้คือการ วางเป้าหมายชีวิตให้มันคงในทางพุทธศาสนาอย่างแท้จริง